รุ่นนี้เป็นเครื่อง โฮโมนะครับ ตัวนี้เป็นโฮโมไฮดรอลิกนะครับ มีการปรับขึ้นลงนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ ทั้งตัวเป็นสแตนเลสเลยนะครับ ปั่นแรงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับการหมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิด เอ่อ ปุ่มปรับนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับขึ้นสูง แล้วก็ลงนะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นปรับขึ้น อันนี้คือขึ้นสุดแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ ส่วน ส่วน กดมาด้านซ้ายนะครับ จะเป็นปรับลงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับลงนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือปรับลงสุดแล้วนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องโฮโมนะครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีการปรับขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ มีการควบคุมด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดกับหัวเลยนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานดีมากเลยนะครับ เราแนะนำเลยนะครับ เครื่องนี้ดีมากเลยนะครับ ปั่นละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนสายไฟนะครับ ที่ต่อกับเครื่องนะครับ ก็จะมี เข้านะครับ ควบคุมความร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เครื่องนี้ดีเลยนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยนะครับ